โจทย์บอกมานะครับน้องว่าให้ A B C D เป็นเซตใดๆ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือวงเล็บ A intersect C ลบกับวงเล็บ B union D เท่ากับเซตในข้อใดต่อไปนี้ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ เซต E ลบเซต F น้องจะได้ว่าเท่ากับเซต E intersect เซต F complement นะครับ สูตรนี้นะครับน้องมันหมายความว่า ลบ น้องสามารถเปลี่ยนเป็น intersect ได้ แต่น้องใส่ complement เข้าไปที่ตัวหลังด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้น้องจะสามารถเขียนใหม่ได้เป็น วงเล็บ A intersect C จากเครื่องหมายลบ น้องสามารถเปลี่ยนเป็น intersect ได้ แต่น้องต้องใส่ complement เข้าไปที่ตัวหลังด้วยนะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้เป็นวงเล็บ B union D แล้ว complement วงเล็บ B union D แล้ว complement น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า วงเล็บ E union F แล้ว complement จะเท่ากับ E complement intersect F complement ซึ่งสูตรนี้นะครับน้องหมายความว่า complement น้องสามารถแจงเข้ามาในวงเล็บได้ แต่จาก union น้องต้องเปลี่ยนเป็น intersect นะครับ ดังนั้นตรงนี้น้องก็จะได้เป็น วงเล็บ complement น้องสามารถแจงเข้ามาในวงเล็บได้ กลายเป็น B complement D complement แต่จากเครื่องหมาย union น้องต้องเปลี่ยนเป็น intersect นะครับ ต่อมาน้องก็สังเกตดูนะครับว่ามันเชื่อมกันด้วย intersect เหมือนกันหมด ดังนั้นน้องจะเอาวงเล็บออกไปก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ มันเชื่อมกันด้วย intersect เหมือนกันหมด น้องจะเขียนสลับที่กันก็ได้นะครับ น้องจะเขียนใหม่ได้เป็น A intersect B complement intersect C intersect D complement ต่อมานะครับ มันเชื่อมกันด้วย intersect เหมือนกันหมด น้องจะใส่วงเล็บเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนี้นะครับน้อง E intersect F complement จะเท่ากับ E ลบ F ดังนั้นวงเล็บ A intersect B complement ก็จะเท่ากับวงเล็บ A ลบ B วงเล็บ C intersect D complement ก็จะเท่ากับวงเล็บ C ลบ D และตรงนี้มัน intersect เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็จะตรงกับตัวเลือกที่ 2 ข้อนี้น้องจึงตอบข้อ 2 โอเคนะครับ